วันนี้นายกรัฐมนตรีนำรัฐมนตรีพรรคภูมิใจไทยเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล ขอพรให้งานราบรื่น ส่วนรัฐมนตรีในพรรคร่วมรัฐบาลก็เข้าร่วมสักการะเช่นกันค่ะ ขณะที่ความคืบหน้าความชัดเจนโครงการคนละครึ่ง รัฐมนตรีภราดรได้เปิดแผนการใช้งบปี หกแปด โดยเฟสแรกจะใช้งบรวมประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท โดยตั้งเป้า ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ค่ะ และจะมีการผลักดันเงินเยียวยาประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา รวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรด้วย ขณะที่ทางด้านของรัฐมนตรีคลังคาดว่าจะมีการเสนอโครงการคนละครึ่งเฟสแรกเข้าสู่ที่ประชุมครม.ได้ในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้ค่ะโดยบรรยากาศวันนี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล โดยรถยนต์สโลลอยทะเบียน วอ สาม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  กรุงเทพมหานคร ซึ่งถือเป็นการเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าเป็นทางการวันแรก ทันทีที่มาถึง นายกรัฐมนตรีได้ขึ้นไปยังห้องทำงานและสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ในห้อง จากนั้นเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทย ได้ลงจากตึกไทยคู่ฟ้า เพื่อมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาล ศาลพระภูมิเจ้าที่ ศาลตายาย เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยมีนายภราดรปริศนานันทกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายณพินทรศรีสันพาง รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นางสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายสันติปิยทัตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี นายวรภัคธัญญาวงศ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และพลโทอดุลบุญธรรมเจริญ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงสสพรรคภูมิใจไทยและคณะทำงานร่วมติดตามมาด้วยค่ะ ซึ่งทันทีที่สักการะเสร็จสิ้นผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่าขอพรอะไร นายกรัฐมนตรีกล่าวค่ะว่าขอให้ราบรื่น ก่อนที่จะเดินกลับขึ้นไปบนตึกไทยคู่ฟ้า ซึ่งผู้สื่อข่าวสอบถามอีกว่าจะนำเครื่องรางอะไรเข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วยหรือไม่ นายกรัฐมนตรีตอบว่าอยู่ที่ใจทั้งนี้นายกรัฐมนตรีเองได้มีการอุ้มอัญเชิญองค์นรสิงห์จำลองตั้งไว้ที่ฐานเดิม หลังจากที่ได้ทำการอัญเชิญรูปปั้นองค์นรสิงห์จำลองที่ตั้งสักการะบูชาที่ตึกแสงอาทิตย์ ซึ่งอยู่ระหว่างทางเชื่อมกับตึกนารีสโมสรทำเนียบรัฐบาลเพื่อย้ายมาตั้งสักการะบูชาที่เดิมที่บริเวณระเบียงด้านหน้าชั้นสองตึกไทยคู่ฟ้าเหมือนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีค่ะ ขณะเดียวกันร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมด้วยรัฐมนตรีของพรรคกล้าธรรมก็ถือฤกษ์ตามนายกรัฐมนตรีในเวลา เก้านาฬิกายี่ สิบเก้า นาทีเข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลเช่นกัน โดยมีการสวดบทเปิด สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน พร้อมเปิดเผยด้วยค่ะว่าจะขอทำงานเต็มที่ เดินหน้าสางปัญหาซีเกมวงการกีฬาให้เด็ดขาด สำหรับความคืบหน้าโครงการคนละครึ่ง นายภราดร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ได้เปิดเผยถึงแผนเร่งรัดการใช้งบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เหลืออยู่ราว หกหมื่น ล้านบาท ก่อนสิ้นปีงบประมาณในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ โดยเตรียมนำงบส่วนใหญ่ไปใช้ในโครงการคนละครึ่งเฟสแรก เริ่มจากกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสาม ล้านคน ได้รับวงเงินเพิ่มจาก สามร้อย บาทเป็น สองพัน บาท รวมใช้งบประมาณ สองหมื่นสองพัน ล้านบาท และจะขยายสิทธิ์สู่ประชาชนทั่วไปรวม รวมทั้งหมดนั้น ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ พร้อมดึงงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพิ่มอีกกว่า สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่ะ นอกจากนี้จะยังกันงบไว้ช่วยเหลือกับประชาชนชาวไทยที่อยู่ชายแดนไทยกัมพูชาและสนับสนุนที่เกี่ยวข้องกับเกษตรกรด้วยค่ะด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาส รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้ระบุว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดแรกในช่วงเย็นวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ หลังเสร็จสิ้นการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็จะมีการพิจารณาเรื่องของงบประมาณปี หกแปด ว่าจะดำเนินการอะไรบ้าง สำหรับโครงการคนละครึ่งจะเริ่มดำเนินการได้เมื่อไหร่นั้น นายเอกนิติกล่าวว่าตอนนี้กำลังเตรียมการอยู่ โดยคาดว่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมครม.สัปดาห์ที่สองของเดือนตุลาคมนี้ค่ะ